กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง ReNew อีกครั้งหนึ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นคลิปที่ไม่เชิงว่ารีวิวหรอกก็เหมือนมานั่งอธิบายมานั่งพูดถึง Macbook ตัว Air M1 นะครับในณปัจจุบันเนี้ยว่าน้องเขายังน่าใช้อยู่ไหมแล้วก็ในยุคที่ Air M2 เปิดตัวออกวางจำหน่ายแล้วว่าแบบเออ น่าใช้ไหมส่วนตัวผมนะผมมองว่าตัว Air M2 อ่ะคือเขาไม่ได้เปิดตัวมาเพื่อมาทับหรือว่ามาแทนที่ตัว MacBook Air M1 ด้วยที่ราคามันส่วนต่างมันต่างกันตั้งประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยสำหรับบางคนถือว่าเยอะสำหรับบางคนถือว่านิดเดียวเพิ่มนิดเดียวสำหรับบางคนโหคิดหนักนะเออเพราะฉะนั้นครับผมก็เลยมองว่า MacBook Air M1 ในปีเนี้ยก็ยังเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ยังน่าสนใจอยู่ถึงแม้ว่า MacBook Air M1 เนี่ยจะเปิดตัวมาได้สองปีแล้วถ้านับปลายปีนี้นะแบบครบรอบสองปีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เก่าอ่ะเอาจริงไม่ได้เก่าเพราะว่าเทคโนโลยีอ่าตัวชิป อาร์ม เนี่ย Air M1 เนี่ยคือเขาออกมาปุ๊บแล้วเขาเปลี่ยนโลกเลยมีแรงกระเพื่อมมีความแบบมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับเรื่องของ performance เรื่องของการประหยัดพลังงานเรื่องของความร้อนหลังจากนั้น Apple เลิกใช้ชิปของ Intel ไปเลยอ่ะนะครับพอมันกระแสตอบรับดีเล็กบางเบาด้วยแล้วก็แบบ performance ดันดีอีกราคาดันจับต้องได้อีกราคามือหนึ่งอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย แต่ถ้าคุณใช้สิทธิ์ Back to School เนาะคุณก็จะได้ส่วนลดลงไปอีกประมาณ สามพัน บาทนะถ้าจำไม่ผิดซึ่งมันโคตรคุ้มลดไปเยอะนะแล้วก็ยังจะได้หูฟัง AirPods อะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปอีกไม่รู้จะคุ้มยังไงนะครับแล้วก็เอาจริงๆนะเรื่องของการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อถ้าเกิดคุณไม่ได้ตัดต่ออะไรที่มันโหดร้ายมากอะไฟล์ไม่ได้ใหญ่มากอย่างเช่นเอาแค่แบบ Full เอช ดี หกสิบ เต็มที่นะผมมองว่ามันเหลือๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ MacBook Air M1 เนี่ยแหละสเปคแบบเป็น base model ในการตัดต่อวิดีโอลงในช่องนะครับซึ่งมันก็ตอบโจทย์นะอาจจะไม่ได้เร็วปู๊ดป๊าหรอกแต่ว่าด้วยที่เราตัดในโปรแกรม Final Cut ของเขาเนี่ยมันลื่นอยู่แล้วแล้วก็แน่นอนมันโปรแกรมเนาะเพราะว่ามันทำงานได้สบายๆนะครับมันไม่ได้รวดเร็วอะไรปู๊ดป๊าหรอกแต่ว่าด้วยความเล็กเบากระทัดรัดมันเอาไปทำงานที่ไหนก็ได้แบตก็อึดเป็นรุ่นที่แบตอึดมากแล้วก็ผมไม่ได้มองว่ามันแตกต่างอะไรขนาดนั้นกับตัว Air M2 อะดีไซน์อันนี้แล้วแต่ความชอบบางคนชอบดีไซน์แบบนี้เดิมๆบางเบาขอบบางบางคนชอบอย่างเงี้ยเนี่ยดีไซน์ที่มันมันเป็นขอบบางดีไซน์แบบเดิมๆไม่ต้องมีอะไรเยอะไม่ต้องใหม่มากบางคนชอบแบบนี้บางคนรู้สึกว่าอ่ะแค่นี้พอเพียงพอแล้วเพราะว่าผมว่ามันก็ตอบโจทย์อะแล้วก็เรื่องของหน้าจอเรื่องของอะไรต่างๆนานาถ้าในเรทราคาเนี้ยผมว่ามันก็เหลือกินเหลือใช้นะครับผมในสเปคแบบนี้คือต้องถามตัวคุณว่าคุณใช้งานเขาหนักแค่ไหนไงถ้าคุณใช้แค่เรื่องของงานตัดต่อเบาๆเรื่องของการเรียนออนไลน์ทำธุรกิจซื้อขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยคุณจะ stream ช่องทางเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเขาเรียกว่าไลฟ์สดอย่างเงี้ยก็ก็ทำได้นะผมก็เคยทำตัวใช้กับ iPhone อย่างเงี้ยก็เอา iPhone ซ้อนจอขึ้น Mac แล้วก็อัดผ่าน โอ บี เอส ก็ stream ตัว เกมมือถืออะแบบไร้สายเข้าไปแล้วแบบมันค่อนข้างที่จะเสถียรมากๆก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับสบายๆเอาจริงๆมันเป็น MacBook ที่โหดมากเลยนะสำหรับตัว M1 ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับตอนที่เขาเปิดตัวใหม่ๆพอ M2 ออกมาน้องเขาก็ยังดีอยู่อะคือไม่ได้ว่า M2 เปิดตัวแล้วอันนี้จะห่วยลงแย่ลงนะไม่ได้ถูก nerf ไม่ได้อะไรทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมยังแรงเหมือนเดิมทุกอย่างถามว่าสำหรับยุคแบบเนี้ยผมว่ามันคือยังเหลือกินเหลือใช้เอางี้ดีกว่ายังเพียงพอต่อการทำงานใช้งานมากๆอ่ะด้วยราคาค่าตัวที่ประหยัดกว่ารุ่นใหม่อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ซึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยเอาไปทำอะไรได้เยอะแยะเอาไปเพิ่ม external เอส เอส ดี ได้เผื่อคุณต้องการเก็บไฟล์งานเก็บคลิปวิดีโออะไรก็แล้วแต่เอาไปซื้อเคสเอาไปซื้อเมาส์เอาไปทำส่วนอื่นๆได้เยอะหรือถ้าคุณไม่ซื้ออุปกรณ์เสริมคุณก็ไปซื้อ iPad Gen เก้าสักเครื่องหนึ่งเอามาเป็นจอสองเอามาใช้เขียนจดแล้วก็โยนไฟล์กันไปกันมาผ่านแอปของ iPad แล้วก็มา sync กับตัว Mac โอ เอส อะไรก็ว่าไปมันทำได้หมดแหละแล้วก็แน่นอนครับผมว่าจุดดีเขาก็ยังยังเจ๋งอยู่อะในเรื่องของราคาที่ในยุคแบบนี้ที่เศรษฐกิจไม่ดีนะครับแล้วก็เรื่องของค่าเงินที่มันอ่อนตัวลงเรื่องของค่าน้ำมันที่แพงขึ้นคือตามความเป็นจริงในราคาของตัว MacBook Air M1 เนี่ยถ้าเป็นค่าดอลลาร์แล้วแปลงเป็นเงินไทยอ่ะตามจริงมันจะต้องแพงกว่าราคาไทยที่อยู่ใน Apple Store ด้วยซ้ำถ้าแปลงออกมาแล้วนะแต่ว่า Apple เขาก็ยังใจดีเขาก็ยังยืนราคาเดิมไม่ได้ขึ้นราคาไม่ได้ลดราคาอะไรซึ่งผมก็เลยมองว่าเฮ้ยราคาก็ยิ่งคุ้มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าคุณได้ซื้อในราคาที่มันจริงๆมันควรจะต้องแพงกว่านี้ในเรื่องของค่าเงินเรื่องของชิปแพงน้ำมันแพงอะไรก็แล้วแต่คุณยังได้ราคานี้แล้วผมจะบอกว่าถ้าคุณหาได้นะครับที่ยังมีประกันอยู่อะไรก็แล้วแต่ตลาดมือสองจะคุ้มไปกว่านี้อีกเพราะว่าราคามือสองเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ สองหมื่นหกพัน บวกลบนิดหน่อยอยู่ราวๆประมาณนี้ที่แบบมีประกันไม่มีประกันแล้วแต่สภาพหาสภาพที่ริ้วรอยไม่เยอะประกันยังเหลือสภาพคนรักษาอะไรเงี้ยก็สบายๆเอาจริง MacBook Air M1 เนี่ยผมบอกเลยเป็น MacBook ที่แม่งคุ้มมากๆอ่ะกับเงินที่คุณจ่ายไปนะไม่ได้ว่าทุกตัวอื่นไม่คุ้มมันคุ้มทุกตัวแต่ว่าในปีนี้ผมว่ามันก็ยังใช้ได้อีกยาวอ่ะเอาจริงๆความแรงของเขาอะไรต่างๆนานาถ้าจะมองว่าจุดที่ที่ไม่ชอบหรอมันก็ไปแก้ไขในรุ่นใหม่แล้วไงอย่างตัว MacBook Air M2 อะไรเงี้ยมี Power MagSafe จอเป็น Liquid อะไรอย่างเงี้ยลำโพงเพิ่มขึ้นกล้องความละเอียดสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปแก้ที่รุ่นนั้นไงถ้าคุณอยากได้แบบนั้นคุณก็ต้องไปซื้อ M2 แต่ผมมองว่าถ้าคุณใช้แค่นี้มันก็เหลือมันทำได้หมดแหละคือผมมองอย่างนี้นะว่าถ้าคุณจะซื้อ MacBook Air M1 มาใช้งานหนักจริงๆอ่ะถ้าหนักในด้านเรื่องของการตัดต่อผมเองก็คงที่จะไม่ขยับไป M2 หรอกนะถ้าจะสุดในเรื่องของงานตัดต่อผมก็คงขยับไปเป็น M1 Pro M1 Max ไปเลยรุ่น Pro สิบสี่ Pro สิบหก นิ้วพวกนั้นดีกว่ายังไงก็ยังแรงกว่า M2 แต่ว่า M1 อ่ะมันก็สุดใน rate ราคาของเขาไงเล็กบางเบาแบตตัดงานได้อ่ะนะก็ลองพิจารณาดู สมมติคุณไม่ได้ใช้ตัดงานเลยเนี่ยโอ้โหยิ่งยิ่งแบบเหลือเลยอะทำงานเอกสารเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรียนหรือว่าใช้แต่งรูปใช้เสพโซเชียลหรือเสพมัลติมีเดียเฉยๆก็ได้อะดูหนังฟังเพลงอะไรคือมันได้หมดอะใน rate ราคานี้ครับผมว่าหาตัวตียากอยู่นะครับทุกวันนี้ผมก็ยังยังหาไม่เจอเลยว่าโน้ตบุ๊กรุ่นไหนที่จะมาโค่นน้องเขาได้ในเรื่องของ performance เรื่องของความเล็กความเบาเรื่องของการพกพาแบตเตอรี่ที่อึดอะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้ละกันสำหรับตัว Macbook Air M1 ในปีนี้นะครับยังน่าใช้อยู่ไหมเนี่ยส่วนตัวผมว่าน่าใช้แล้วแน่นอนครับผมว่าก็ยังใช้ได้อีกยาวตัวน้องเขาเนี่ยไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงมองว่าเฮ้ยน่าใช้เอ้ยไม่น่าใช้ลองให้ความเห็นกันที่ใต้คลิปได้มันจะได้เป็นประโยชน์เนาะกับเพื่อนๆหลายๆคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและตัว MacBook Air M1 ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ